เขาซื้อของมันมีคุณค่า มันมีราคา มันมีพรีเมียมมันสวยมันงาม ถ้ากาหมูขายได้อันละ 3,000 ทำไมแก้วกูดีกว่ากาหมูตั้งเยอะ กูจะขาย250 บาทไม่ได้สันดาน กาหมูเขายังขาย 3,000 เลยเหม็นเน่าขนาดนั้นสกปรกโสโครกขนาดนั้นยังขายตั้ง 3,000 ตั้ง1,000 ชิ้น 1,000 ชิ้นขายหมด แหม กูแค่250 บาทในสันดาน ที่กาหมูเนี่ยรีบเลยนะ กาหมูยานทิพย์มึงเนี่ยรีบกดซื้อไม่คิดไม่ลังเล แต่แก้วกูเนี่ยโอ้ ดูถูกแล้วดูถูกอีกคิดแล้วคิดอีกไม่เลิกไอ้สันดาน กาหมูนี่กดไม่ทันเลย สันขวาน แต่พอเวลาเป็นแก้วนี่250คิดได้ยังไงขายได้เหรอ แหม ใครก็จะไปขายของดีแบบแม่มึงล่ะ แม่มึงนั่งธรรมดาธรรมดาหรอกพูดไปเรื่อยเอาความเชื่อเอาความปัญญาออกมาหลอกลวงชาวบ้าน คิดว่ากาหมูจะสามารถเรียกโชคเรียกลาภเป็นวัตถุมงคลของดีวิเศษวิโส ที่แม่มึงเนี่ยเชียร์จังเลยนะสันดาน กูขายแก้วกินกาแฟวันละ250บอกแพง ร้านกาแฟมึงไปซื้อยังแพงกว่านี้อีก กล่องก็ไม่มีกล่องดีๆแบบกูก็ไม่มีให้และแก้วอย่างกูมึงจะไปหาซื้อที่ไหนได้สันดาน แหม เก่งเหลือเกิน เก่งแต่กับกูนี่แหละ แต่กับแม่ยาทิพย์มึงเนี่ยหงอเลยนะ เขาโทรไปหาในรายการอ่ะ ทำไมไม่รับสายล่ะ บล็อกเบอร์เขาทำไมล่ะ ที่กับกูเนี่ยเก่งเหลือเกินแต่กับแม่ยานทิพย์มึงเนี่ยเงียบกริบเลยนะลูดซิปปากเสีย ไม่หือไม่อือเลยนะ กับกูเนี่ยเก่งเหลือเกินนะพวกมึงในสันดาน แหม ที่ฝากดงฝากดวงกระหลอดแก้วเนี่ยเก่งกันเหลือเกิน ราคาหลักร้อยอีกบาทเดียวหลักพัน999 บาททีนี้เก่งกันเหลือเกินราคาถูกมาก ไม่ได้หาอะไรเลยเสียตังค์999 บาทไม่ได้อะไรไปแม้แต่ชิ้นเดียว แต่มึงบอกถูกมากราคาหลักร้อย แก้วกระโถนกูมึงได้เป็นชิ้นเป็นอัน ได้แก้วไปใบมึงได้กล่องสวยๆ250 บาทไอ้สันดาน บ่นแล้วบ่นอีกแพงแล้วแพงอีก โอ้ยที่ก็ฝากดวงในหลอดแก้ว999 บาทมึงบอกถูก อีกบาทเดียวหลักพัน มึงยังไปปัญญาอ่อนแค่หลักร้อยเองอาจารย์ไม่ใช่หลักพันหลักร้อยใช่จ้า หลักร้อยแต่อีกบาทเดียวหลักพันไง หลักเดียวที่กูบูชาคือหลักกิโลจ้า หลักเดียวที่กูยินดีคือหลักกิโลจ้าเพราะอย่างน้อยมันแสดงกิโลเมตรให้กูรู้ว่ากูเดินทางไปแต่ละจังหวัดเนี่ยกูเดินทางมาแล้วกี่กิโล สันดาน น้ำพริกตาแดงแมงดาพายาปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานกดในตะกร้าเลยจ้ากรามหมูไม่ใช่แก้วกระโถนจากแก้วกระโถนไม่ใช่กรามหมูจ้าแก้วกระโถน250 บาทกล่องกระดาษธรรมดาแก้วกระโถนแบบพรีเมียม มีเชือกผูกแบบนี้เลยจ้าไดคัดกล่องอย่างดี350 บาทเป็นของขวัญได้เลยและแก้วกระโถนแบบ VIP สุดๆพรีเมียมกล่องใหญ่2แก้ว2ใบบรรจุ2ลายไดคัดอย่างสวยงามเป็นของขวัญสุดพรีเมียมแบบนี้เลยจ้า2ลาย1กล่อง1กล่อง650 บาทกดในตะกร้าเลยจ้า กดซื้อของในตะกร้าเลยจ้าทุกคนเร็ว แก้วกระโถนจะแก้วกระโถนจะทุกคนของในตะกร้าจะช่วยอุดหนุนของในตะกร้าได้จะเร็ว ซื้อของในตะกร้าได้จะเร็วจะทุกคนจ๋าเร็วจ้า ของดีจ้าของดีจ้า ของดีจ้ามึงเลิกพิมพ์ว่าคูปองมาแล้วสักที ไอ้สันดานไม่ดูตาม้าตาเรือมันมีที่ไหนล่ะ มันมีของมึงคนเดียวคนอื่นไม่มี หาเร็วจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลายาปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า มันมีบางคนมึงก็ไม่แหกตาแหกหูฟังเลย กูพูดอยู่เนี่ย ใครมีคูปองก็กดซื้อเลยแต่มันไม่ใช่ช่วงโปรโมชั่นมันแล้วแต่ใครมีไม่มี มันไม่ใช่ช่วงที่ทุกคนสามารถกดได้ มันมีบางคน โอ้ยกูไม่รู้จะพูดยังไง กูนั่งดูอยู่เนี่ย ใครมีก็กดซื้อเลยไม่ใช่มีแต่ไม่ซื้อ ใครมีส่วนลดในตะกร้าตอนนี้ กดส่วนลดในตะกร้าเลยใครไม่มีไม่ต้องรอส่วนลดกดซื้อก่อนเดี๋ยวหมด เพราะของกูมันมีจำนวนจำกัดรีบกดซื้อ เร็วๆ ใครมีส่วนลดกดส่วนลดเลย น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานทอดเรียบร้อยแล้วกดในตะกร้า แก้วกระโถนแบบกล่องธรรมดาเป็นกล่องเปล่าๆแกะออกมาเจอแก้วเลย ใส่แบบถูลูกถูกลาง210 บาทใครต้องการแก้วกระโถนแบบพรีเมียมผู้ดีอังกฤษ ผู้ดีอังกฤษครึ่งหนึ่ง ผู้ดีอังกฤษแบบชนชั้นกลางกดใบนี้เลยจ้านี่ box set สวยงามผู้ดีอังกฤษครึ่งเดียว ครึ่งเดียวนี่เซตนี้ใส่บรรจุภัณฑ์สวยงามใครเป็นผู้ดีอังกฤษแบบเต็มตัว 100% แบบชาววัง นี่จ้ากล่องใหญ่2กล่องเปิดออกมาเป็นกล่องแก้วเป็นแก้ว2ขนาด2เป็นแก้ว2ใบ เปิดออกมาอย่างนี้เลยนี่ บรรจุในกล่องอย่างสวยหรูสวยงามผู้ดีอังกฤษของจริง นี่กล่องใหญ่กล่องโตเลยซื้อไปเป็นของขวัญก็ได้ซื้อไปเป็นของที่ระลึกก็ได้ซื้อไปแจกใครก็ได้ซื้อไปแดกก็ได้ เอาเลยจ้าทุกคนก็ซื้อของในตะกร้าได้เลยจ้า250 350 650 250 350 650กดในตะกร้าเลยจ้า เดี๋ยวแล้วช่วยอุดหนุนของในตะกร้าด้วยแล้ว ใครจะซื้อน้ำพริกก็ได้น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า แก้วบรรจุกี่แมวกูก็ไม่รู้เหมือนกันกี่แมว ก็แก้วเนี่ยแก้วกาแฟปกติเนี่ยมันกี่แมวกูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยก็แก้วอีแหละ เขาบอกว่าสามารถเดินบนไฟ นรกแรงๆได้โอ้ มึงลุยไฟให้ได้ก่อน เนี่ยเทศกาลกินเจภูเก็ตเนี่ยมึงไปลุยไฟให้กูดูก่อนทีนึง ก่อนจะไปลุยไฟในนรก จริง มึงลุยไฟความโง่ที่เกิดขึ้นในสังคมโลกนี้ให้ได้ก่อนค่อยไปลุยไฟนรก เก่งเหลือเกิน เก่งทุกอย่าง แต่เวลาให้ออกโหนกระแสไม่กล้าออก โทรไปไม่รับเก่งมาก เก่งสุดๆแต่เขาเชิญไม่มาเขาโทรไม่รับ โคตรเก่ง ลุยไฟได้แต่ไม่กล้าลุยรายการ กูงง ลุยไฟได้แต่ไม่กล้าลุยมาอาคารมาลีนนท์รายการโหนกระแส ลุยไฟได้แต่ไม่กล้าลุยโทรศัพท์ว่ะ มันเก่งยังไงวะเนี่ย แก้วเป็นเซรามิกจ้า กดในตะกร้าจากแก้วเป็นแก้วเซรามิกจ้าสวยหรู เข้าไมโครเวฟได้ แม่ยานางไม่มีจริงจ้า ถ้าแม่ยานางมีจริงรบกวนติดต่อยานทิพย์ให้หน่อยจ้า รายการโหนกระแสติดต่อไม่ได้รบกวนแม่ยานางติดต่อให้หน่อยจ้าเพราะดูจะสื่อสารกันได้ แม่ยานางฝากติดต่อยานทิพย์ให้หน่อยจ้า กูว่าตอนนี้น่าจะล่องหนไปยานอวกาศแล้ว กูคิดว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ยานทิพย์แล้วน่าจะไปยานอวกาศเรียบร้อยแล้วเพราะล่องหน อีกสักพักจะเริ่มล่องหนบอกว่าชี้แจงได้ บอกว่าอธิบายได้แต่โทรหาล่องหนจ้า ไม่ใช่ยานทิพย์จ้ายานอวกาศออกนอกโลกไปแล้ว ออกนอกโลกไปเรียบร้อยแล้วจ้า ซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าทุกคน ซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า กูได้แคปชั่นแล้วกูพิมพ์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกูพิมพ์ก่อนนะ ตอนนี้ไม่ใช่ยานทิพย์แล้วจ้าแต่เป็นยานอวกาศ รายการโทรหาไม่ติดจ้า หายเรียบร้อยแล้ว นี่กูโพสไปแล้วแคปชั่น ได้แคปชั่นแล้ว แล้วนี่เขาจะเอาคางหมูมาเคลี้ยงบ้านกูไหมเนี่ย เอาคางหมูทอดนะกูชอบคางหมูทอด ไม่ต้องเอาสดๆมานะกูเอาคางหมูทอด กูปั่นกูปั่น เราต้องจัดส่งตามระบบของ TikTok จ้าไม่งั้นจะกลายเป็นล่าช้าจ้า ทุกคนซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าเร็ว กูปั่นกูปั่น กูปั่นกูชอบ กูสายปั่น แก้วกระโถนไม่มีลายเซ็นจ้าถ้าจะเซ็นต้องให้อาจารย์มาเซ็นเอามาให้อาจารย์เซ็นเองจ้า ทุกคนอย่าลืมซื้อสินค้าในตะกร้านะจ๊ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทาน แก้วกระโถนมี3แบบแบบใส่กล่องเปล่าธรรมดาธรรมดาเลย แบบกล่องพรีเมียม แบบกล่องพรีเมียม die cut แบบนี้ กล่องหน้าตาเป็นแบบนี้นะ และแบบกล่องพรีเมียม VIP กล่องพรีเมียม VIP กล่องใหญ่แบบนี้ นี่เปิดฝามาเป็นแบบนี้ นี่ ก็ซื้อเลยจ้าของขวัญสุดหรูสวยงามอลังการงานสร้างมาลางมาเลือง ประเทืองจิตมากเลยจ้าทุกคนกดในตะกร้าได้เลยจ้าแล้ว350 250 250 350แล้ว650จ้ากดเลยจ้าในตะกร้าจ้าทุกคน หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะกูบอกก่อน ของมันหมดไวมากนะจ๊ะกูบอกเลย ประเดี๋ยวประดาวก็หมดแล้วจ้า ไม่ใช่ขี้ๆนะจ๊ะ แต่เยี่ยวๆจ้ะไม่ใช่ขี้ๆแต่เยี่ยวๆจ้ะ โอ้ ลาย box set หมดไวมากมึง box set แบบ2ใบอ่ะมึงหมดไวมาก หมดไวมาก กูว่าพรุ่งนี้เผลอๆหมด แต่ไม่แน่หรอกอาจจะอยู่อีกหลายวันเพราะวันนี้มันตื่น เต้น วันแรกอ่ะวันแรก เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเริ่มซาลงเรื่อยๆ ใช่แก้วพรีเมียมมาก เหมาะกับเป็นของขวัญ ของขวัญวันเกิดของขวัญวันแต่งงานของขวัญวันครบรอบ ของขวัญวันอะไรก็ได้ แล้วแต่มึงอะเอาวันไหนก็เอา310มีช้อนไหมมีช้อนจ้า มีช้อนอยู่ด้วยจ้า ช้อนทองจ้านี่จ้า ช้อนทองจ้านี่จ้า ช้อนหน้าตาเหมือนจอบจ้านี่ เอาไว้เฉาะหน้า นี่ใส่ลงมาในแก้วเลยก็ปิดฝาได้นี่ เหมาะมาก อยากเห็นด้านใดด้านใดนะใดด้านในไหน ด้านในแก้วเหรอ ด้านในแก้วก็เป็นแก้วเนี่ย เนี่ยเป็นอะไรอ่ะก็เนี่ยด้านในก็แก้วเนี่ย มันจะต้องมีอะไรวะในแก้วมันจะต้องมีอะไรกูไม่เข้าใจ ก็ในแก้วก็แก้วเนี่ย ตาแดงเผ็ดมากจ้า ขายได้ยังครับวันนี้กูขายจะหมดแล้ว ส่วนลดมีไปแล้วจ้าตอนทุ่มหนึ่ง วันนี้น่าจะหมดแล้วส่วนลด ตาแดงออกหวานไหมไม่ออก